ในระหว่างที่ผมกำลังเสียเวลาชีวิตไปอย่างสูญเปล่า อยู่ๆผมก็นึกถึงเกมเก่าขึ้นมา นั่นก็คือเกม Dipental มันเป็นเกมที่ผมพัฒนาขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่ผมก็ได้หมดไฟในการพัฒนาไปก่อน ดูเหมือนว่าไฟล์เกมของผมจะหายไป ยังดีที่ผมมีไฟล์สำรอง ดังนั้นผมจึงเปิดเกมด้วยไฟล์สำรองนี้ ซึ่งมันโชคดีจริงๆ แต่ผมก็โชคดีได้ไม่นาน เพราะหลังจากที่ผมเห็นหน้าตาของ Engine แล้ว ผมรู้สึกงงมากและไปไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลย ผมจะต้องรื้อไฟล์เกมทั้งหมด แล้วก็ลองเล่นดูว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะผมก็ลืมหมดแล้ว
A few moments later. Twenty minutes later.
หลังจากที่ผมเล่นทดสอบเกมจนลืมเวลา ผลสรุปก็คือบั๊กบั๊กหนักมาก บั๊กเต็มไปหมดเลย นั่นก็เพราะว่าในตอนนั้น ผมเอาทุกอย่างที่ผมคิดได้ยัดเข้าไปใน Engine เมื่อทดสอบผ่านผมก็ปล่อยไปเลย ซึ่งมันทำงานได้ก็จริง แต่ว่ามันผิดหลัก logic ของ Engine และหลังจากที่ Engine อัปเดตแล้ว มันกลายเป็นใช้ไม่ได้หมดเลย
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้ผมได้แก้บั๊กทั้งหมดเสร็จแล้ว แล้วก็อัปเดตเกมเวอร์ชันแก้บั๊กแล้วลงบน itch อีกครั้งหนึ่ง จากที่ผมลองเล่นอยู่แล้ว ผมคิดว่าเกมผมมันมันค่อนข้างที่จะตันแล้ว และมันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะทำให้เกมผมมีธาตุน้ำแข็งด้วย ดังนั้นผมจึงคิดที่จะสร้างแผนที่ใหม่ขึ้นมา แต่ว่าเอฟเฟกต์น้ำแข็งที่หลายๆคนคิดออกก็คือการ slow แต่ monster ในเกมผมระบบ movement ผมใช้ส่วนขยายของคนอื่นมาใช้งาน มันทำให้มันไม่สามารถแก้ไขความเร็วหรืออะไรในภายหลังได้ มันเป็นค่า fix ตายตัวไปเลย ดังนั้นเอฟเฟกต์น้ำแข็งที่ผมจะทำก็คือการสะสม stack และทุกครั้งที่โจมตีด้วยน้ำแข็งจะสุ่มจาก stack นั้นเป็นการระเบิด damage คูณสอง แต่ก็อย่างที่เห็นมันไม่ยอมทำงาน ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
Two thousand years later.
โอเค ผมได้คำตอบแล้ว คือ monster ทั้งหมดในเกมผมจะจัดเป็นกลุ่มม็อบไว้ ซึ่งการเรียกเช็คผมจะเรียกเช็ค monster ที่มีค่า frost แต่ว่าผมเอาม็อบไปเทียบกับม็อบอีกทีหนึ่งระบบมันจึงทำการสุ่มม็อบทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่ม มันไม่ได้เรียกม็อบตัวนั้น นั่นทำให้มันไม่ยอมทำงาน เพราะ monster ตัวอื่นไม่มีค่า frost และค่า frostbite อยู่ วิธีการแก้ไขของผมก็คือการใช้แค่ตัวแปรเดียว แล้วมาเทียบกับตัวเลขตัวอื่นทีหลัง เพราะเราไม่สามารถใช้ สอง ตัวแปรมาเทียบกันโดยตรงได้ ซึ่งวิธีการทำให้มันเป็นค่าสุ่มของผมก็คือ การเอา stack frost นี้ไปเทียบกับค่า random ศูนย์ถึงร้อยทุกครั้งที่โดน damage เมื่อค่า random น้อยกว่าค่า frost ก็ให้ทำการระเบิด ผลที่ได้ก็คือค่า frost จะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการทำงานของระเบิด และตอนนี้เกมของผมก็มีอาวุธธาตุน้ำแข็งเป็นอันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ โอกาสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ติดง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอเค ดีขึ้นเยอะ